ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้เรามาขยายพันธุ์ต้นผีเสื้อราตรีนะครับ
คือสิมีหน่ออยู่ใต้ดิน
นี่อันนี้คือ หน่อของเขานะครับ
อันนี้คือหน่อใหญ่
หน่อเล็กๆ
อันนี้คือหน่อใหญ่ใหญ่แฮง
นี่หน่อเล็กหน่อใหญ่ผสมกันนะครับ ต้นเขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ใบ อันนี้ดอก
โอ้ เอาไว้ใส่ดีกว่า
เปลี่ยนกระถางให้ต้นขยายออกด้วยนะครับ
อันนี้หน่อนี้เอาไปปลูกต่อได้นะ
อันนี้หน่อของเขาเล็กๆนี้นะครับ นี่ สีขาวๆนั่นก็คือรากของเขานะครับ
จักมันหน่อหรือมันราก
รากราก ทำการย้ายลงกระถางนะครับ แบ่งแล้วก็ย้ายลงกระถาง
อันนี้งามๆนี่ใส่ซองนิ้วเนาะ
โอ้ยหิวเสือรถ <laughs> นะครับ แล้วก็ใช้กระถาง หกนิ้วนะครับ ในการแยกปลูกนะครับ
ตอนน้ำพุพญานี่เนาะ
นี่หนึ่งต้นหนึ่งหัวนะครับ
มันยังมาย้อนลง
ปลูกแรกๆก็เขาจะใบตกนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เขายังจะฟื้นนะครับทุกคน
ใบหายไปเลยแล้วยังจะฟื้น
เพราะว่าเขามีหัวอยู่นะครับ หัวของเขา
ใบหายไปเลยนะ
ต้นก็หาย
ตอนน้ำพุพญานี่
วางเลยก็ได้เนาะ
อืม
วางก่อนก็ได้
แล้ว
เรียบร้อยครับ หนึ่งกระถางนะครับ เป็นตาเอ็ดมันอยู่อ่ะบ่เป็นตาเอาเสือเยอะๆแต่อันช่วงนี้เอ๊ะช่วงนี้เหนียวมาโลดนี่เสือคนนี้เลย
วาย อ๋อ เบิ่งก่อนลายเงาลายโหเติบอยู่ดะว่าเป็นตาใส่กระถางยาวบ่บ่บิ๊กไซส์มากเลยโหมัน
ใส่กระถางใหญ่ให้มันแตะออกก่อนแล้วเราจึงแยกอีก อันนี้นะเดี๋ยวมันหัก อันนี้มันเป็นหัวใหญ่นะครับทุกคน กลัวเขาหักนะครับ
ใหญ่แฮงใหญ่แฮงเออหัวทั้งนั้นเลยไปซะเอากระถางใหญ่มา
นี่ครับ หัวเมื่อกี้นะครับ เราจะใช้กระถางใหญ่นะครับ
ห้านิ้ว
ห้านิ้วไปเลยนะครับ ให้เขาแตกหน่อแตกหัวไปเยอะๆเลยนะครับ จะได้ขยายต่อได้เยอะๆ เพราะว่ากลัวเขาหักครับ ถ้าเราจะเอาออกมาเมื่อกี้อันนี้เป็นแกะเผา มะพร้าวสับนะครับ
ขุยมะพร้าวนำ
คุยน้ำหวานนี่
อืม
คุยด้วยนะครับทุกคน
ปกติมีดินใบกามปูแต่มันหมด
แต่ไม่ อยู่นะ
อืม กว่าจะเต็ม พอละ เสียงลูกมันบ่วะ
แมวแมวอยู่ นี่ครับ ต้นที่หัวใหญ่นะครับ เราเอาลงกระถางใหญ่ไปเลย
ตอนยอนตะตอนยอนมันย้อน อันนี้นะมันเป็นลูก
อันนี้ทุกคนครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับ ใบเขาเป็น
กอยๆ
หงิกๆนะครับ เป็นเหมือนน้ำ
โดนความฮ้อนเพราะว่ากรอบมากเลย ขาดน้ำ
เมียนอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้
ยังไม่ตาย
เป็นยังไม่ตายนะครับ <laughs> ยังไม่ตายนะครับ ยังรอดอยู่
นี่ก็ตายเพราะลมนี่ละนี่ก็จะเป็นตอนยอนตัดตอนยอนแบบนี้
คือบอลเสืออีดินอันนี้เสืออีได้ไหม
ถมหน่อมันละเดี๋ยวละ
เออก็ให้แล้วมันยังสิถังขึ้นมา
เค็มนะเค็มตาย
ให้มันตั้งโหลดนะ มันมันบ่เป็นหยังดอก
ยอดเขียวมันกำลังเป็น
มาพอแล้วมั้งเนาะโอเคครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้คือต้นแม่ <laughs> ต้นแม่ เปรียบเหมือนต้นแม่นะครับ ใหญ่สุด
ไป
นี่นะครับ ก็ย้ายขยายพันธุ์เสร็จ
รดน้ำ
เรียบร้อยนะครับ เหลือรดน้ำนะครับผม ก็จะประมาณนี้
วางไว้ที่แดดลำไรนะ
อย่าเพิ่งเอาเขาออกแดดนะครับ เดี๋ยวใบเขาจะไหม้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ